ข้อที่1นะคะ เราจะต้องมีการอะไรคะวิเคราะห์ลูกค้านะคะวิเคราะห์ลูกค้าให้ได้ว่าลูกค้าที่เราจะไปเจอคือใคร เพราะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะไปเจอลูกค้านะพวกเราอย่าเพิ่งบุ่มบามเรียกว่าอย่าเพิ่งบุ่มบามเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดว่าเราบุ่มบามไปเจอถูกไหมคะเราก็แบบเรียกว่ารีบไปปิดการขายลูกค้าคนนี้ซื้อแน่เลยสุดท้ายแล้วยิ่งรีบยิ่งร่วงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยิ่งรีบยิ่งร่วง ยิ่งรีบยิ่งร่วงเพราะอะไรเพราะนะคะเราไม่ได้มีการวิเคราะห์ลูกค้าเช่นนะคะอย่างครูนำรูปมาให้พวกเรา รองเท้าอย่างเงี้ยเราต้องรู้ว่าลูกค้าที่จะไป หรือถ้าเกิดว่าเราอยู่หน้าร้านเหมือนกันเราต้องวิเคราะห์ว่า รองเท้าที่ลูกค้าจะใส่เนี่ยเป็นรองเท้าทำงานหรือเปล่า หรือลูกค้ารองเท้าวิ่งหรือเดินป่าหรือว่าออกกำลังกาย ถ้าหากว่าเราไม่วิเคราะห์ลูกค้าเลยนะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแบบนี้นะคะว่าเอ๊ะเขาน่าจะชอบอะไรแบบนี้ไม่ได้มีการวิเคราะห์ลูกค้าก่อน เราเองเวลาที่สื่อสารหรือว่าพูดนำเสนอก็จะเรียกว่าไม่ตรงใจลูกค้าถูกไหมคะเพราะฉะนั้นกระบวนการที่เราตั้งคำถามสังเกต การที่เราฟังเสียงลูกค้าในสิ่งที่ลูกค้าไม่ได้พูดเป็นการวิเคราะห์ลูกค้าจริงๆการวิเคราะห์ลูกค้าเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ก่อนที่จะเจอลูกค้า ครูให้คีย์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราต้องรู้จักลูกค้าก่อนที่ลูกค้าจะรู้จักตัวเองสังเกตหมอไหมคะพวกเรา เวลาที่เราไปหาหมอเราคิดว่าเราป่วยเป็นโรคกระเพาะอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ พอถามไปถามมาเราอาจจะเป็นโรคนะคะที่เป็นเรียกว่าติดเชื้อก็ได้ หรือบางทีเนาะคนที่ครูรู้จักนะคะไม่ได้เป็นโรคกระเพาะนะคะเป็นในรูปแบบของเรียกว่านะคะเป็นอะไรนะเขาเรียกกระเพาะปัสสาวะอักเสบก็แบบปวดท้องได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ลูกค้าต้องการรองเท้าอีกทรงหนึ่ง แต่เวลาที่คุยกับเราไปลึกๆแล้วเรียบร้อย นะคะคุยไปเรื่อยๆเนี่ยเคยเป็นไหมคะจริงๆแล้วไม่ใช่เลยหรือลูกค้าเข้ามาที่คลินิกความงามแบบนี้ลูกค้าอาจจะคิดว่าโอ้ยฉันจะต้องแบบมาฉีดกรามก็ได้แต่นะคะเวลาวิเคราะห์แล้วเรียบร้อยก็มีคุณหมอหลายๆท่านบอกว่าไม่จำเป็นว่าหน้าต้อง V shape นะเพราะอาจจะเหมาะกับหน้าที่แบบเป็นยังไงคะอาจจะเป็นรูปร่างที่ไม่ต้องแบบ V ก็ได้ถ้าดูจากบุคลิกภาพของเราเราอาจจะมองในมุมของเราแต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะต้องเป็นการรักษาอย่างอื่นนะคะอาจจะเป็นการรักษาพวกริ้วรอยไหมหรือจะเป็นการเรียกว่าเผยผลัดเซลล์ผิวหรือเปล่าเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นน่ะนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆว่ายิ่งสิ้นเดือนเรายิ่งวิเคราะห์สแกนลูกค้าแบบว่าให้เห็นถึงความต้องการที่ เรียกว่าลูกค้าที่ อย่างลึกซึ้งอะอย่างแท้จริงยิ่งเป็นลูกค้าเก่าเนาะครูชอบพูดเสมอว่าจริงๆเวลาที่เราวางแผนเราต้องวางแผนตั้งแต่แรกแล้วแต่วันนี้มันเป็นวันสิ้นเดือนดังนั้นเอา ข้อมูลมากางดูว่าลูกค้าคนไหนที่เป็นลูกค้าที่มีโอกาส ที่เราจะปิดการขายได้ หลังจากนั้นวิเคราะห์ลูกค้า ในที่ผ่านมานะคะว่าเราบันทึกข้อมูลว่าที่ลูกค้าอื้ออะไม่ตัดสินใจเป็นเหตุผลอะไร หรือที่ลูกค้าลังเลขอคิดดูก่อน ขอถามแฟนดูก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราลอง follow up ซิโทรไปหาเขาทักไปหาเขาซิว่านะคะวันนี้เรามีอะไรพอจะช่วยได้บ้าง แล้วก็อย่าลืมนะคะมีโปรโมชั่นเล็กๆน้อยๆให้กับเขาด้วยนะซึ่งครูก็มาไลฟ์เพิ่มเติมให้กับพวกเราหลายๆ ครั้งเนาะช่วงปลายเดือนก็จะมาบอกเรื่องโปรโมชั่น เรียกว่ากระตุ้นยอดขายไปดูย้อนหลังอีกทีหนึ่งนะคะครูทำให้พวกเราหมดแล้ว ถ้าเกิดว่าตั้งใจเรียนจริงๆเราจะได้ข้อมูลไปเยอะมาก แต่สิ่งที่สำคัญวันนี้ที่ครูเห็นคือได้ข้อมูลวันนี้ถม ข้อมูลวันนี้ถม สุดท้ายแล้วเราไม่ทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลายๆคนถมแต่ไม่ทำ ดังนั้นเราเอาสิ่งที่เราทับถม แล้วเอาไปลงมือทำให้เกิดผลซะ หลายๆ ครั้งครูได้ยินว่าเอ้ยมีอีกไหม ข้อมูลความรู้อยากจะเรียนอะไรที่มันแบบแปลกใหม่นะคะ อยากจะได้ข้อมูลที่มันเพิ่มเติม เหมือนที่ครูโพสต์ให้กับพวกเราอะค่ะว่า สิ่งสำคัญมากๆเลยว่า ถ้าวันนี้พื้นฐานของเราอะมันไม่แน่น เวลาที่เราไปขั้น advance น่ะ ก็จะ ไม่แน่นเช่นกัน เหมือนฐานเราไม่แน่นนะคะพวกเรา แต่แค่ขั้นพื้นฐานก็สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำได้แล้วนะ 7 ขั้นตอนการขาย หรือการที่เราสามารถที่จะ present นำเสนอ คือข้อมูลที่ครูให้ฟรีหน้าเพจเนี่ยก็เยอะมากแล้วจริงๆนะคะ นอกจากว่าหลายๆคนที่มาเรียนส่วนตัวครูเนี่ยอาจจะต้องการที่แบบเฮ้ยเฉพาะเจาะจงลงไป ให้พวกเราตั้งใจนะคะอย่าคิดว่าการที่เราฟังไลฟ์สด หรือว่าการที่เราดูข้อมูลไม่ใช่กับครูคนเดียวอะนะคะ หลายๆคนเนี่ยเราคิดว่าเราฟังไปผ่านๆคงจะไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่จริงๆ ถ้าเราเอาไปลงมือทำอะมันได้ตั้งแต่เราตั้งใจแล้ว เวลาที่เราจะทำอะไรอะครูอยากจะให้เราตัดสินใจ เวลาที่เราดูไลฟ์สดดู YouTube ดูอะไรก็แล้วแต่คลิปวิดีโอทุกคลิปที่ครูส่งให้นะคะ ให้เรามีสมุดปากกาน้อยๆเนี่ยไว้จดนิดนึง แล้วหลังจากนั้นนะก่อนที่จะดูอะไรก็แล้วแต่เป็นไลฟ์สดใครก็แล้วแต่หรือคลิปวิดีโอเราต้องถามตัวเองเสมอเลยว่าฉันจะได้อะไร จากคลิปวิดีโอหรือไลฟ์เนี่ย แล้วหนึ่งเรื่อง ที่ฉันจะเอาไปลงมือทำคืออะไรเนาะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นในการวิเคราะห์ลูกค้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆวิเคราะห์ก่อนเนาะนะคะวันนี้ครูก็เลยมาตั้งแต่ตอนเช้าเลย เพื่อที่จะมาเรียกว่า remind หรือว่าย้ำเตือนพวกเราว่าอย่าลืมวิเคราะห์ลูกค้าก่อนนะก่อนที่เราจะไปเจอและที่สำคัญนะคะระหว่างที่เจอก็วิเคราะห์ไปด้วยค้นหาความต้องการของลูกค้าไปด้วยปิดการขายก็ต้องวิเคราะห์ไปด้วยเพราะเราเหมือนหมอเวลาที่แบบไปรักษาถูกปะเขาก็จะวิเคราะห์ของเราทุกขั้นตอนอยู่แล้วอะว่าจนสามารถที่จะ รู้ได้ว่าเราเป็นอะไรกันแน่ เช่นกันน่ะเราคือมืออาชีพ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำแบบ เสมอตัว เราก็จะมีรายได้เท่านั้น แต่ทำให้มากกว่าดีกว่าทุกวันทุกวัน ให้เรา active หรือว่าให้เราแบบว่าใส่พลังงาน ใส่ความตั้งใจให้มากกว่าทุกวัน ไม่ต้องรอว่าวันปิดยอดและสิ้นยอด วันนั้นคุณจะเป็นนักขายที่แตกต่างจริงๆพวกเรานะคะ แล้วทำมันแบบเรียกว่าในทุกๆวันน่ะเหมือนกับโอ้ฉันให้อีกให้อีกให้อีก มันมีความสุขอะเหมือนทุกวันที่ครูมาเจอพวกเราอะนะคะ คือมันมีความสุขที่ได้ลงมือทำขายได้ตั้งแต่เราไม่ได้ขายแล้ว โอเคนะ นี่คือเราต้องวิเคราะห์ลูกค้าอ่ะข้อถัดไปเลยค่ะพวกเรานะคะ
กดติดตามครูทรายไว้เลยนะครับ